เหมือนฝันไปเนาะ เรามาทำให้เขาอย่างเงี้ย อันนี้เป็นราดหน้ายอดฮิตเจ้าประจำน้องดอม กลับมาก็ต้องกินละ กลับมาก็ต้องมีละ
แม่ไม่ตื่นนะ
หลับหลับตื่นตื่น
ไม่เตรียมขนมเลยนะ
กินไปกัญชากับเราวันนี้
ไว้แนวยาวมันไหนเปิ้นเอาไว้ขวาง มันเรียกว่าหลอกใหม่ของงาน
นี่เนาะ
อาจจะไปแล้วเมื่อไหร่ถ่ายรูปมาหรือว่าเราก็บ่รู้
อ๋อ หื้อน้องดอมได้ป๊นจากตุ๊กข์เป๋นสุข ปอกมาหอมาเฮือนเฮาเน่อลูกเน่อ ลูกบ่ต้องห่วงบ่ต้องหาสังเน่อลูกเน่อ อ๋อ ลูกอันบ่ต้องห่วงหาอาทรสัง ลูกมุ่งไปตังหน้า มุ่งไปสู่นิพพานเน่อลูกเน่อ พรหมเทพ และขออำนาจพระพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ วันนี้
สุดท้าย ฟังธรรมเลยแม่เนอ เจ้าตี้เจ้าแดนจุ่งเปิดทางเปิดประตู ขอดวงวิญญาณน้องดอมเข้าบ้านเน่อ ปลอดภัย เปิ้นอำลา เปิ้นกองฟอนก็ขอดวงวิญญาณลาออกมาเน่อแม่เน่อ
ออกมาเน่อ น้องดอมเน่อ กลับมาบ้านเน่อลูกเน่อ
มาบ้านเฮาเน่อ
คนยกละว่า เฮาก็ท่า ท่านะ
ท่า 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 ท่านี่
Good morning, everybody. First and foremost, my thoughts go out to Dom's family who are watching us from Thailand.
In the foundation, the Zico Foundation here as well. And he, on behalf of the Thai and family from Thailand. So I would like to perform the chanting, Matika chanting here at the crematorium, not far from his school. ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้คณะสงฆ์จากวัดพุทธประทีปกรุงลอนดอน และวัดมหาธาตุ จะได้สวดมาติกา นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมา